สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ไม่ได้เข้าป่าครับแต่จะพามาดูตอไม้ที่อยู่กลางไร่ อันนี้เป็นดอกตำลึงครับ มาดูตอไม้ตอนี้ครับ ส่วนมากที่เราเห็นตอ ตอไม้ที่อยู่ตามป่าเราจะเห็นแต่ตอแต่ว่า อีตอเนี้ยเขาดึงขึ้นมาจากดินแล้วดึงขึ้นมาจากพื้น ก็จะเห็นมีราก รากสวยครับ อันนี้อยู่กลางไร่ของเป็นไร่มันครับ ไร่มันของเอกชน เป็นตอไม้ประดู่ส้ม แต่เดิมไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกครับอยู่อีกที่หนึ่งเขาใช้รถไถดันออกมา แต่ว่ามาอยู่ตรงเนี้ย หลายปีแล้วครับผมเห็น ผมผ่านมาเห็นหลายครั้งแล้วครับ การที่จะเอา เอาตอไม้ขึ้นจากพื้นดินได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันติดรากนะครับ อันนี้เขาใช้รถดันออกมา สวยครับตอเนี้ยแต่เป็นตอเก่า ประดู่ส้มเนื้อไม้ก็จะออกสีส้มๆเนี่ยครับ เป็นไร่มันของเอกชน แล้วก็เป็นตอไม้ที่มีรากงามครับ ครับก็นำมาแบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ มาดูรากของตอไม้ว่ามันยั้วเยี้ย มีรากบ้างขนาดไหนครับ การที่เราจะดึงขึ้นมาจากพื้นนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับนี่เขาเอารถไถ เอารถไถดันขึ้นมา ทั้งชุดทั้งดันเลยครับตอนนี้ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับตอไม้ประดู่ส้มรากงาม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ